สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ หรือว่าวัดเรือล่มนะคะ วันนี้แอดก็จะมาตามความฝันของหลวงตาเอาไปฝาก FC อีกนะคะ เพราะว่าหลวงตาก็ฝันแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ ตอนนี้ทางวัดของเราก็ยังขาดปัจจัยในการสร้างเจดีย์สารีริกธาตุนะคะ ท่านผู้ชม ยังขาดปัจจัยที่จะสร้างเจดีย์สารีริกธาตุนะคะ เพราะว่าตอนนี้งบประมาณของทางวัดที่มีอยู่ก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญสร้างเจดีย์สารีริกธาตุก็มาร่วมทำบุญได้นะคะ ที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ หรือวัดเรือล่มนะคะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นหมายเลขบัญชีให้นะคะ ท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปฟังความฝันของหลวงตาเลยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาหาหลวงตาอีกนะคะ มาตามต่อความฝันของหลวงตานะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้หลวงตาก็ฝันตอนงวดอีกแล้วนะคะ วันพระนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความฝันของหลวงตากันเลยนะคะ ท่านผู้ชมนมัสการค่ะหลวงตา
เจริญพรเจริญพรโยม
ฝันหรือยังคะหลวงตางวดนี้
ฝันแล้วเมื่อคืน
โนฝันว่ายังไง
ฝันว่าน้องชายว่าถวายปัจจัย
จ้ะ
795 บาท
อ๋อฝันว่า
แล้วเมียเขาก็ถวาย75 บาท
ฝันว่านาสเรมาถวายปัจจัยนาสเรเนาะเพราะว่าหนูก็เรียก
นาสเร นาสเร
นาสเรเรียกน้านะคะ
น้องสเร
นาสเรมาถวายปัจจัย795 บาท
795 บาท
แล้วก็นาเรียนมาถวายอีก
นาลีน้องสะใภ้อ่ะ
จะนาเรียนมาถวายอีก75 บาท
75 บาท
หลวงตาเล่าเต็มๆเลยนะคะหลวงตาเดี๋ยวให้
นั่นแหละ
FC ได้ฟังค่ะ
เมื่อคืนฝันว่า
จ้ะ
น้องชายมาถวายปัจจัย
ค่ะ
อาตมาให้ซื้อยากิน
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็อย่าไปซื้ออะไรเด้อซื้อแต่ยากินก็พอ
จ้ะ
แล้วก็อาตมาก็รับไว้
จ้ะ
ก็พอสักพักแล้วก็เห็นเมียเขาเดินมาตามทีหลังก็ถวายซองอีก
จ้ะ
แล้วก็เขาก็ไปบอกว่าลุงอยู่ที่วัดเด้อไม่ต้องไปไหน
จ้ะ
เดี๋ยวลุงจะดูแลเอง
จ้ะ
เขาพูดอย่างนี้
จ้ะ
ลุงไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่แต่วัดแหละ
จ้ะ
จะไปไหนได้เจ็บออดแอดแอดอย่างนี้นะ
จ้ะ
เขาถวายปัจจัยอาตมาก็เปิดซองดูเขาก็ไป
โอ้เขาก็ไป
เปิดซองดู
จ้ะ
น้องชายอาตมาก็ถวาย795 บาท
จ้ะหลวงตา
แล้วเมียของเขาก็75 บาท นั่นแค่นั้นเลย
จ้ะ แค่นั้นบ่หลวงตา นี่นะคะท่านผู้ชม
อาตมาก็จุดไว้หนึ่ง
อ๋อหลวงตาจุดไว้เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมหลวงตาก็ฝันว่าน้องชายของหลวงตาที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เรือล่ม
ที่เสียชีวิตกับเรือนะคะเรือล่มที่เอามาไว้ที่วัดนะคะท่านผู้ชมก็น้าแสดงกับ น้าเรียนนะคะเพราะว่าเป็นน้องชายและน้องสะใภ้ของหลวงตานะคะท่านผู้ชมก็ได้มา เข้าฝันหลวงตาแล้วก็มาถวายปัจจัยให้หลวงตา ไว้ซื้อยานะคะ ไว้ซื้อยาแล้วก็มาบอกหลวงตาไม่ให้ไปไหนเนาะหลวงตาเนาะ ให้อยู่ที่วัดที่นี่จำวัดที่นี่ตลอดไปนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ หลวงตาก็มีตัวเลขให้เนาะ ตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้นำ ไปเสี่ยงโชคนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมา ฝันของหลวงตาก็แม่นมากนะคะเลขก็เข้านะคะ7227นะคะ หลวงตาให้8827นะคะท่านผู้ชม ก็ออก72นะคะท่านผู้ชมก็ตัดเล่นได้ก็7227ก็ถูกนะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขของหลวงตาของงวดที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น งวดใหม่นะคะท่านผู้ชมหลวงตาก็ฝันได้แล้วนะคะคือ795แล้วก็75นะคะ3ตัวตัดเล่นก็79 97 95 59นะคะ7557นะคะก็ ตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่คือความฝันตัวเลขความฝันของหลวงตาในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วหลวงตาก็ฝันแม่นมากนะคะ และหลวงตาก็ อยากจะบอกบุญให้กับ ท่านผู้ชมได้ร่วมทำบุญกับหลวงตานะคะ ก็คือตอนนี้หลวงตาก็ สร้าง เจดีย์สารีริกธาตุเนาะยังไม่เสร็จเนาะหลวงตาเนาะ
ยังไม่เสร็จอยู่
ถ้า FC ท่านผู้ชมท่านใดที่มีโชค กับเลขของหลวงตาก็อยากจะร่วมทำบุญกับหลวงตา ช่วยสร้างเจดีย์สารีริกธาตุก็
หมายเลขบัญชี
โอนมาในหมายเลขบัญชีนี้เลยนะคะ
บัญชีวัด
บัญชีวัดนะคะ
นี่ครับ
ก็ บัญชีวัดก็จะหมายเลขบัญชีเดี๋ยวแอดจะบอกนะคะ 6781677322 นะคะ 6781677322 นะคะท่านผู้ชม ชื่อก็พระลานเชื้อฉลาดแล้วก็มีคณะกรรมการอีก3คนนะคะ อันนี้เป็น หมายเลขบัญชีของวัดนะคะไม่ใช่ของหลวงตา
ของวัด ไม่ใช่ของหลวงตาหลวงตาไม่มีหรอก
ไม่ใช่ของหลวงตาส่วนตัวนะคะเพราะว่าชื่อหมายเลขบัญชีนี้ก็จะมีสามสี่ชื่อเนาะ
สามสี่ชื่อ
หลวงตาแต่วันนี้เขียนให้เป็นชื่อหลวงตานะคะแต่จริงๆแล้วเป็นชื่อคณะกรรมการด้วยอีก3คนนะคะ ถ้าใครที่มีโชคมีลาภกับเลขหลวงตาก็สามารถร่วมทำบุญได้นะคะ
ทำบุญได้
ร่วมทำบุญ ช่วยสร้างเจดีย์สารีริกธาตุให้แล้วเสร็จนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
ยังขาดปัจจัยอยู่
ยังขาดปัจจัยอยู่งบหมดนะคะก็เลยต้องสะดุดก่อนหยุดไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมก็ ท่านใดมีจิตศรัทธาก็โอนมาในหมายเลขบัญชีนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม กับ มีโชคมีลาภกับตัวเลขของหลวงตานะคะเพราะว่างวดที่แล้วก็แม่นมากนะคะ เดี๋ยวจะให้หลวงตาบอกบุญกับ FC นะคะ หลวงตาบอกบุญเลยจ้า
ขอเจริญพรญาติโยม
ค่ะ
สาธุชนทั้งหลาย
จ้า
ผู้ที่มีจิตใจศรัทธา อยากร่วมทำบุญกับหลวงตา
จ้า
สร้างเจดีย์สารีริกธาตุให้แล้วเสร็จ ตอนนี้ยังขาดปัจจัยอยู่นะโยมขอเจริญพร
จ้า จ้า ก็ฝากถึง FC ทั้งหลายนะคะทุกท่านนะคะถ้าใครอยากที่จะร่วมบุญกับหลวงตาก็โอนมาในหมายเลขที่บัญชี
หมายเลขบัญชีเลย
ที่แอดได้บอกไปแล้วนะคะ เป็นหมายเลขบัญชีของทางวัดนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่หมายเลขบัญชีส่วนตัวของหลวงตานะคะเพราะว่าอันนี้เป็นหมายเลขบัญชีของทางวัดมีชื่อหลวงตาและคณะกรรมการอีก3ท่านนะคะท่านผู้ชม
หลวงตาไม่มีเราไม่เลขบัญชี
ก็ หลวงตาไม่มีมีแต่บัญชีของวัดเนาะหลวงตาเนาะ
ไม่เคยเอาบัญชีส่วนตัวไปเกี่ยวข้องไม่มีหรอกไม่มีเลย
ไม่มี เอามีแต่บัญชีของวัดเอาไว้สร้างวัดเนาะหลวงตานะ
เอาไว้สร้างวัด
เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขของหลวงตาอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขความจากความฝันของหลวงตานะคะ795และก็75นะคะท่านผู้ชม ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะแต่งวดที่แล้วอยากบอกว่าแม่นมากนะคะท่านผู้ชมแม่นจริงๆค่ะ แม่นจริงๆเลขของหลวงตานะคะ มีแค่นี้งวดที่แล้วก็ให้แค่นี้นะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็ให้หางเดียวแล้วก็มาตัดเล่นนะคะ มาตัดเล่นเอา795 7997 9559 7557นะคะ ตัวเลขความฝันของหลวงตานะคะท่านผู้ชม ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็จัดนะคะ
มี
เอสก็พูดผิดอีกไม่ชอบก็จัด <laughs> เอสขอโทษชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม
ไม่ชอบไม่ชอบไปจัด
แอดเนี่ย
ไม่ชอบก็จัด เต็มๆ
จัดเต็มเต็มพูดผิดพูดถูก <laughs> นะหลวงตานะให้หลวงตาอวยพรหน่อยค่ะ
เจริญพรโยมเจริญพรแค่นี้แหละ
อวยพรให้ FC หน่อยหลวง
FC ทุกท่านขอให้มีโชคมีลาภด้วยโยมเด้อเนี่ยเลขข้างล่าง
จ้าสาธุค่ะหลวงตา
ขอเจริญพรขอเจริญพรโยม
สาธุสาธุ